ครับผมกับสวัสดี FC ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับเด้อ รอบนี้เราก็จะมาตาม <coughs> ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ พ่อแหล่เด้อครับเด้อ เลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่ครับ รอบที่แล้วนะครับ <coughs> กับบ่เขานะครับ <coughs> ของพ่อแหล่ ครับเรามาเบิ่งตัวเลขที่มันออกมาเมื่อคืนนี้ก่อนครับก็คือ ตรวจกัน928 066นะครับ3ตัวท้ายออก066เลขล่างออกที่80นะครับ ครับเราก็มาตามต่อเลข ของพ่อแหล่นะครับเด้อเลขของพ่อแหล่นี่ครับ งวดเมื่อคืนนี่ครับวันที่26มิถุนายนของพ่อแหล่ก็ บ่เข้านะครับหลุดครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับก็ แก้มือให้คือเก่าครับสำหรับเลข ของพ่อแหล่เพิ่นก็ส่งตัวเลขแนวทางมาแก้มือให้พี่ให้น้องเฮาก็มีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับตัวเลข เพิ่นก็คัดสรรมาให้เฮาอย่าง ดีอย่างเพิ่นมั่นใจว่าเต็มร้อยแล้วครับแต่ว่ามันหลุดเฮาก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะมีเข้ามีหลุดครับ ครับเฮาก็ไปตามต่อ เลขพ่อแหล่รอบวันที่28มิถุนายน2566นะครับเด้อ ครับไปตามตอนกันครับ <coughs> วันพุธเด้อครับรอบนี้เด้อวันพุธครับ พุธ ที่28มิถุนายน มิยอ66นะครับ ครับวันพุธเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาครับ มื้อนี้ก็ พักผ่อนครับบ่ได้ไปหว่านปุ๋ยเขานะครับเพราะว่าเมื่อย มื้อวานนี่ครับล้าครับไป หว่านเขา เอาปุ๋ยไปหว่านใส่เขานะครับรอบมื้อวานนี่ หว่านเขาปุ๋ยไปหว่านใส่เขาแล้วก็ ฟ้าวไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็บ่เข้าให้พี่ให้น้องเฮาก็ขอโทษขออภัยหลายครับ สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์เฮาก็ต้องติดตามแต่ละอาจารย์ไว้นำเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าสิมาเบิ่งแต่ตัวเลขสรุปเด้อครับ มันก็มีโอกาส ไปเข้าเลขแต่ละอาจารย์ก็ได้นะครับ ครับมาตามเลขแนวทางพ่อแหล่ต่อครับ <coughs> พ่อแหล่นะครับ พ่อแหล่นะครับหรือพ่อ98นะครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่วิ่งลูดบนล่างนะครับ วิ่งลูดบนล่าง วิ่ง ลูด บนล่างนะครับ ครับระบาย ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนครับจังค่อยสิอ่านง่าย ครับสำหรับ FC ที่อยากเข้ากลุ่มของเซียนนาดีก็ ผมสิลง ID LINE ไว้ให้อยู่ใต้ คลิปของตัวเลขลาวพัฒนาของเซียนนาดีเด้อครับเด้อ เพราะว่า ซุมรอเขานี่ก็รอไปก่อนครับเพราะว่าผมก็ ทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ทำงานคนเดียวก็อาจจะล่าช้าจักหน่อยดึงเข้ากลุ่มนะครับก็บ่เป็นหยังก็รอกันไปครับ อาจจะเปิดอีกกลุ่ม2ก็ได้ครับแต่ว่า ข้อความที่ FC พิมพ์เข้ามาในกลุ่มนะครับก็ ขออนุญาตให้ลบพร้อมนะครับเด้อท่านใดที่ พิมพ์เข้ามาเราต้องลบเพราะว่ามันเฮ็ดให้ ไลน์ของผมนี่ มันล้วนนะครับมันมีปัญหาครับมัน ถ้าข้อมูลเต็มนะครับมันก็จะเฮ็ดให้เรา เบิ่งตัวเลขยากนะครับอีกอย่างหนึ่งไลน์ก็ ในกลุ่มไลน์ก็สิ ตัวเลขหมู่ก็จะบ่เห็นตัวเลขนำนะครับ ถ้า สำหรับ FC ที่พิมพ์เข้าไปในกลุ่ม ไลน์หรืออยู่ในกลุ่มไลน์แล้วครับถ้าพิมพ์ข้อความทักทายกันก็ให้พิมพ์อยู่นอกกลุ่มนะครับเด้อ <coughs> ครับตามเลขตัวแหล <coughs> ตามเลขพ่อแหล่ต่อครับ <coughs> วิ่งลูดที่8กับ0นะครับ8กับ0รอบนี้ของพ่อแหล่วิ่ง8กับ0นะครับมันเด่นให้ที่0นะครับเด้อ8กับ0นะครับ ครับของเลขของพ่อแหล่มาแล้วเลขวิ่งครับ เราก็ต้องเบิ่งเลขวิ่งไปนำนะครับเด้อบ่แม่นว่าสิ อาจารย์ใดสำนักใดมาชนกันหลายก็โอกาสมานะครับเลขวิ่ง <coughs> เด่น0นะครับ เด่นที่0จับคู่ 84ครับ 85ครับ 80ครับ ครับ ก็สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับนะมีอยู่6คู่คือเก่าครับบ่มีตัวกันตัวหยังนะครับ 04ครับ 07นะครับ 03ครับ เพิ่นเด่นให้ที่0ก็ต้องเป็น <coughs> อันนี้ข้อมูล <coughs> บ่ทันแน่ชัดนะครับแต่เพิ่นเด่นให้0แต่ว่าเซียนนาดีสิขีดเส้นใต้ไว้ให้หลัก0นะครับ เพราะว่า สำหรับตัวเลขแม่นอยู่ครับแต่ว่าเด่นนี่น่าจะเป็น0นะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเด่น0นะครับก็เลยต้อง อยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ขีดเส้นใต้ให้หมดทุกเส้นแล้วครับเพราะว่ามันเลขแค่6คู่ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องไปรอฟังโค้งสุดท้ายของเพิ่นก่อนก็ได้เด้อครับเด้อว่าเพิ่นเด่นตัวใด ครับเซียนนาดีก็ได้มานี่ เพิ่นส่งมาให้บ่ได้ขีดเส้นใต้นะครับก็เลย บ่เห็นนะครับว่าตัวใดเป็นตัวเด่นนะครับก็ ให้ขีดเส้นใต้ทุกตัวก็คือแค่เลข6หางนะครับก็ให้พี่น้องเฮาใช้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับบัดนี้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ <coughs> เสียงอยากแหบอยากแห้งจักหน่อยนะครับ <coughs> ถ้าอากาศบ่ดีมาได้ อีกอย่างหนึ่งเทิงไปตากฝนครับมื้อวานไปหว่านปุ๋ย ฝนตกดินห่ำแล้วก็เป็น อยากเป็นหวัดดังเน้อๆจักหน่อยนะครับเสียง อาจสิบ่ชัดเจนนะครับ ครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ผมสิบรรยายให้พี่น้องฟังนะครับ วันพุธที่28มื้ออื่นนะครับเด้อพรุ่งนี้ครับ เวลา 20:30 น.นะครับ วันพุธที่28มิถุนายน2566นะครับลาวพัฒนาพ่อแหล่เด้อครับเด้อ วิ่งลูดบนล่างที่8กับ0นะครับเป็นเด่น0ครับ เด่น0 ชุดจับคู่ 84 85 80 ครับ ชุดจับคู่ของเพิ่นเด้อ 84 85 80 04 07 03 นะครับ ครับ 04 07 03 ครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแหล่เด้อครับเด้อส่งมาให้เซียนนาดีได้ เอามาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ สำหรับตัวเลข ก็ต้องพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อครับ ว่าตัวเลขเพิ่นเด่นมาตัวใดหรือว่าชนกันกับสำนักใดเฮาก็เอาไปลุ้นไปเสี่ยง เพราะว่าการลงทุนนี่มันมีความเสี่ยงนะครับครับ เป็นแค่แนวทางนำเสนอให้พี่น้องเฮาครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนมีโชคมีหมานไปนำกัน ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันครับ ครับ สวัสดีครับ